เออ อ่าโอเคทุกคนเราตอนนี้เราก็ไม่อยู่ในเกมแล้ว อืมกะดึกตอนเที่ยงคืน ไหนดูสิอะไรเนี่ย ออเดอร์ ไหนสิ
Let me get a food number two.
อาหารหมายเลขสอง อาหารนี่ โอเคเอาไปไอ้หนุ่ม โอเค
Breaking news, a known murderer has escaped from a maximum security prison.
ข่าวกันเลย
Witnesses say he escaped in a white pickup truck with tinted windows. If you see this car, contact the police immediately.
อะไรอะ ไม่ได้ทำอะไรเนี่ย ต่อไปเราต้องไปทำอะไร ไหนสิ โอ้ไม่ชอบเลยวะ เอ้ย
Can I have a food number one?
ฉันต้องการอาหารหมายเลขหนึ่ง โอเคอาหารหมายเลขหนึ่ง ไปละอาหารหมายเลขหนึ่ง ต่อไปให้เราทำ โอเคออเดอร์ต่อไป
Give me food number three.
อาหารหมายเลขสาม หานี่ เอาไปเลยหนู โดนัท แคท ปิดโอเค เฮ้ยเหี้ย อุ้ยตกใจหมดเลย ตัวตัวอะไรวะน่ะ เฮ้ยนี่มันแรบบิด มานี่ โอเคหนู ให้เอาหนูไปทำอะไร ให้เราทำอะไรต่อ ในห้องนี้มันอะไรเนี่ย อ๋ออาหาร เดี๋ยวสิ รับออเดอร์
Uh, can I have a food number four?
number สี่ เอา มันไม่มี เอาสามแทนได้ไหม สามเอาไป เออรับได้ว่ะ แล้วให้เราหนูไปทำอะไรนะ ไปย่างไหมนะ ทอดไปทอด อะไร ออเดอร์ โอเครับออเดอร์ นี่เหรอ เอาไปดิ โอเคต่อไป อะไรต่อต่อไปดิ เก็บขยะโอเคให้เพื่อนไป แบ่งการทำงาน ต่อไปเลยต่อ โอ้ขยะ เราต้องไปทิ้งขยะ เดี๋ยวผมต้องพาเพื่อนไป มาเลย ถังขยะอยู่ตรงนี้เออใช่ละตรงนี้ สงสัยเพื่อนมากล้า อุ้ยโตเลยนะตกใจมาเลย โอ้ยโอ้ยตกใจมาเลยทุกคน ยังไงต่อ ออเดอร์
Can I have a food number one?
เบอร์วัน โอเค เบอร์เกอร์ อันนี้หนุ่มเอาไป ต่อไป อุ้ยทำอะไรไหมเนี่ยวันที่สอง อยากกลับบ้าน โอ้เสียงยังหลอนนะ ไม่ม็อบมีไม่ม็อบแล้ว ออเดอร์ ไป
Let me get a food number two.
กู นี่ ไปเลย ตกใจมาเลยนะ โอ้ต้องทิ้งทิ้งขยะตกใจมาเลย ไม่ม็อบเลย โอเคม็อบ ทำอะไร ให้เราไปทำความสะอาดห้องน้ำ จริงด้วย จึบจึบจึบ โอเค เล่นสองคนเลยเล่นไวนิดนึง โอ้ยทำความสะอาดไม่เสร็จโอเคเสร็จละ ไปออเดอร์ไปรับออเดอร์ ไหนสิ ออเดอร์
Give me food number three.
เบอร์ทรี อัน โดนัท อ่าเอาไป อะไรออเดอร์ต่อไป อะไรอะ รับโทรศัพท์เออไม่ใช่ ไม่ทำอะไรอ่ะอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกด้วย ไงดี โอเค เอาประตู เฮ้ย ใครอ่ะ เฮ้ยหนุ่มมึงมาทำอะไรตรงนี้วะ เฮ้ยหนุ่มเป็นอะไรเปล่าไอ้หนุ่ม เออเหี้ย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  เหี้ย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 มาแล้วคนมาแล้วมาแล้ว เหี้ยเหี้ย เกือบไปแล้วนะ โอ้แม่งจะไปช่วยวิ่งใส่ เกือบแล้ว โอเคแม่งอยากเลิกงานแล้ว อยากกลับบ้าน ไม่ทำอะไรต่อ ออเดอร์โอเค
Give me food number three.
อ่าน โอเค นี่เอาไปเล่นโดนัท เอ้ย นี่ โตอะไรวะน่ะเหมือนซีกเลย
Killer who escaped the maximum security prison is still on the loose.
ข่าว
If you have any information, contact the police.
ไม่รู้ว่ามันคืออะไร ไงต่อเฮ้ย วันที่สาม มันมีกี่วันวะเนี่ย อะไร คิวเลยเนี่ย เฮ้ย ซ่อนต้องซ่อน